18 วันมหารวย โกยเงินก้อนโตของชาวลัคนาราศีกรกฎกุมภาพันธ์นี้จะเป็นวันไหนบ้างไปเช็คด่วนกันได้เลย สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านเลยนะครับ และแล้วก็ถึงคลิป EP ที่ทุกท่านรอคอยครับ วันมหารวยประจำเดือนกุมภาพันธ์จะมีวันไหนบ้างไปเริ่มกันเลยนะครับ ก็ต้องวันนี้เลยครับ ดาวจันทร์ดาวประจำตัวเราครับ อยู่ในภพตนุได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแปลว่ามั่นคงโดดเด่นเป็นที่รักมีนะเมตตามหานิยมครับ ตั้งแต่31มกราเลยครับ ยาวไปจนถึงวันที่2กุมภาพันธ์ครับ 23:34 น.โอ้โหก็เกือบวันที่3เลยนะ เพราะฉะนั้น2วันนี้นะครับ ตั้งใจลงมือทำมาหากินเจรจาติดต่อ service บริการ เสี่ยงโชคลงทุนเก็งกำไรผมถือว่าเป็นวันที่ดีเป็นวันมหารวยครับนะเพราะฉะนั้นก็ริเริ่มทำได้เลยนะครับ แล้วเริ่มจากตัวเองด้วย เพราะดาวอยู่ในเรือนตนนะครับ ถ้าตัวเองเป็นที่มาก่อเกิด create สร้างสรรค์ ก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะครับ เพราะนั้นมาดีตั้งแต่ต้นเดือนก็ลุยกันต่อเลยนะครับ ต่อมาดาวก็จะย้ายครับ อยู่ในภพกระดุมพระกระดุมพระแปลว่าเงินครับ นี่ก็ดีเหมือนกันครับ ดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนการเงิน ก็ต้องเป็นวันมหารวยได้เช่นเดียวกัน นั่นก็คือ2กุมภาพันธ์แสดงว่า1 2 3 4 5เนี่ยลุยได้เลยนะครับ 5 ทุ่ม 35 นาทีถึงวันที่5กุมภาพันธ์ตี 54 นาทีนะครับโอ้โหเรียกว่าหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง เหมาะแก่การติดต่อพบปะเจรจาค้าขาย ลงทุนเก็งกำไรเสี่ยงโชคเทรดเดอร์นะครับ เป็นวันที่ดีของเราอย่างมากเลยนะ หาเงินหาทองได้ง่ายและมาเยอะนะครับนะเพราะฉะนั้นลุยต่อได้เลยนะครับ2วันนี้นะ และดูครับมีคนที่เขาฟังคลิปผมมาตั้งแต่กุมภาพันธ์ปีที่แล้วกรกฎเหมือนกันเลย บอกว่าก็สมหวังในการเสี่ยงโชคเนี่ยเห็นไหมเพราะฉะนั้นท่านเนี่ยวันแบบเนี้ยมีเกณฑ์ต้องเสี่ยงโชคก็ได้ลงทุนเก็งกำไร มีเกณฑ์จะได้แดนบวกได้กำไรโพสิทีฟดีกับเราไงเห็นไหมผมคัดวันดีๆมาให้ ท่านก็แค่เอาไปลงมือทำให้เกิดสำลิดผลเป็นรูปเป็นร่างชัดเจน เท่านั้นเองเป็นรูปธรรมที่จับต้องได้เช่นได้เงิน ได้บ้านได้รถอะไรอย่างเงี้ยได้สิ่งดีๆ ได้ผลประโยชน์ที่ถูกกฎหมายถูกศีลธรรมจรรยาบรรณด้วยนะอันนี้ฝากไว้ด้วย เสร็จแล้วดาวก็จะย้ายครับ2วันครึ่งย้ายทีหนึ่ง นี่ครับอยู่ในภพสหัชชะ ได้ตำแหน่งราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองเลยนะ5กุมภา พันธ์นะครับ ตี 5:15 นถึง 7 กุมภาพันธ์ 13:13 นครับโอ้โหราชาโชคด้วยแปลว่าดีลกับผู้ชายผู้ชายอุปถัมภ์ผู้ชายให้โชคเสี่ยงโชคซื้อกับผู้ชายมีลูกค้า2คนผู้ชายผู้หญิงไปคุยกับผู้ชายก่อนเสร็จแล้วก็ไปคุยกับผู้หญิงต่อหรือเดินทางพบปะเจรจาติดต่อออนไลน์ไลฟ์สดโซเชียลดูมีความหมายมากเลยนะช่วงนี้ยังอยู่กับที่หรือไปก็ไปในโลกออนไลน์ด้วยถ้าอยู่กับที่นะมันจะเกิดผลสำลิดครับไปเจรจาไปปิดจ็อบไปปิดดีลอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะได้เยอะก้อนใหญ่ก้อนโตเลยนะเพราะเป็นถึงราชาโชคแต่ก็พูดกันจริงๆเลยว่าไอ้ที่ก้อนโตเนี่ยถ้าตอนเกิดเป็นราชาโชคด้วยเป็นเกษตรเป็นอุดเป็นลาภะเป็นปทุมเกณฑ์เป็นมหาจักรในทางโหราศาสตร์ได้เยอะแน่นอนแต่ถ้าไม่ใช่ก็ลดหลั่นกันออกไปตามฐานบุญก็คือดาวจันทร์ตอนเกิดของท่านนั่นแหละนะอันนี้อาจารย์ก็ฝากไว้ด้วยเพราะว่านี่คือวันที่ดีนะแต่ว่า1 ถึง 7นี่ โอ้โห ยาวเลยนะลุยเลยเจรจาติดต่อมีความสุขกับการทำงานการหาเงิน make money ติดต่อ คบค้าสมาคมได้เลยนะครับจะดีมากๆเลยนะครับ และเห็นไหมครับดาวจันทร์ครับอยู่บ้านดาวพุธดาวแห่งการสื่อสารบอกเลยช่วงนี้สื่อสารและประสบความสำเร็จและถ้ายิ่งมีของดีเพิ่มอีกละเช่นสีผึ้งครับณเมตตามหานิยมช่วยเจรจาให้มันสำเร็จผลได้ดีขึ้นมากขึ้นผมก็มีแล้วปักไว้ให้แล้วท่านก็ไปเลือกได้เลยหรือจะต้องการสิ่งอื่นชิ้นอื่นก็จากลิงก์นี้ต่อยอดไปเลยจนถึงสิ่งที่ท่านต้องการสั่งได้เลยยินดีมากนะครับนะเพราะนั้นช่วงนี้ลุยได้เลยนะครับแต่บอกไปแล้วยังไม่จบครับโอ้โหรันยาวเลยต้นเดือนนี่ดีมากนะครับ นี่ครับอยู่ในภพพันธุได้องค์เกณฑ์เกณฑ์แห่งความมั่นคง หรือได้อุดมเกณฑ์7 กุมภาพันธ์ 13:14 นถึง 9 กุมภาพันธ์ 5 ทุ่ม 26 นแปลว่า1 ถึง 9ครับลุยครับบอกเลยดีแทบทุกวันต่างกันตรงเรื่องราวสตอรี่เช่นตอนนี้อยู่ในภพพันธุแหมใครทำเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์มีเกณฑ์จะโดดเด่นนะครับ หรือดาวประจำตัวเราเป็นอุดมเกณฑ์ก็แปลว่าเราทำเองลุยเองก็สำเร็จได้เช่นเดียวกันหรือใครจะถือว่าวันนี้ออกรถ ซื้อรถขายรถอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยเหมือนกันซื้อขายที่ดินดีนะถือว่าเป็นจังหวะที่สดใส อีกหนึ่งจังหวะเลยและอย่าลืมพระจันทร์คือ service บริการเจรจาติดต่ออันนี้เป็นพื้นฐานต้องใจดีนะถ้าหน้าหงิกหน้างอเวียงไปแชทกับตอบเขาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเอาอันนี้ไม่ได้นะครับมันจะมีปัญหานะอันนี้บอกกันตรงๆนะ และยิ่งช่วงที่ฟังอยู่เนี่ยเห็นไหมดาวอาทิตย์การเงินก็เล็งลัคนาเราอยู่ด้วยโอ้โหแปลว่ารีบลุยรีบทำเลยนะจะโดดเด่นแต่แน่นอนครับถ้าเราได้ทำบุญเสริมดวงไปด้วยเช่นสวดมนต์ สวดมนต์เป็นยาทาวิปัสสนาเป็นยากินจะช่วยให้ส่งเสริมชีวิตดีๆนะครับผมก็มีให้แล้วไม่ต้องไปหาตาม ตามเว็บไซต์อะไรอย่างนี้จัดได้เลยเหมือนกันหรือจากตรงนี้อยากได้สินค้าอะไรท่านก็ไปสั่งต่อได้อีกนะครับฝากทำบุญก็ด้วยนะเพราะว่าอยู่ในภพพันธุแปลว่าถ้าเราสวดมนต์อยู่ที่บ้านอยู่ที่ห้องเนี่ยก็เป็นพลังเป็นบุญญาฤทธิ์ที่จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จได้นะครับแหมยินดีด้วยจริงๆนะและหลังจากนี้ดาวมันจะเริ่มไปไกลแล้วนะครับเพราะว่า ไม่ได้อยู่ในมุมที่โดดเด่นมากครับไปเด่นอีกทีหนึ่งนู่นเลยครับอยู่ในภพสุภะครับ นู่นเลยครับเห็นไหม9หายไป10วันครับ19กุมภาพันธ์ 14:49 น.ถึง21กุมภาพันธ์ 19:36 น.ครับสุภะแปลว่าโดดเด่นไงประสบความสำเร็จแปลว่าเราหยิบจับทำอะไรก็มีเกณฑ์จะสำเร็จนะครับหรือเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ก็ดีแต่งกายแต่งตัวให้สดใสไปสวิตบริการพบปะเจรจาติดต่อหรือทำอะไรเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้หมดเลยและนอกจากนี้ดาวประจำตัวได้ตำแหน่งเทวีโชคครับนาลีอุปถัมภ์เหมือนท่านนี้ครับแบบว่าเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วถูกลอตเตอรี่ใต้ดิน2งวดซ้อนอะไรเนี่ยใต้ดินทั้งใต้ดินทั้งบนดินละกันได้จากความฝันแฟนที่เป็นผู้หญิงนาลีอุปถัมภ์ไงเห็นไหม2วันนี้19ถึง21เราก็ต้องไปดีลกับผู้หญิงเยอะๆหน่อยไหว้เทพที่เป็นผู้หญิงเสี่ยงโชคกับผู้หญิงหรือถ้ามีลูกค้าผู้ชายกับผู้หญิงไปหาผู้หญิงก่อนแล้วค่อยไปหาผู้ชายก็ได้เห็นไหมเป็นวันดีๆแล้วเป็นวันเราจะมีโชคมีคนคอยช่วยเหลือก็กุลประถมเป็นวันที่ ยืนเฉยๆคนก็รักและยิ่งถ้าเราทำเยอะๆล่ะก็ยิ่งได้มากและอยู่บ้านดาวพฤหัสบดีถ้าเรามีองค์ความรู้ knowledge เยอะๆ expert ผู้เชี่ยวชาญยิ่งประสบความสำเร็จยิ่งรวยครับจะลงทุนเก็งกำไรก็มาครับโอ้โหเป็นวันที่ดีจริงๆและแน่นอนอาจารย์ก็มีทางเสริมอีกทางนั่นก็คือสังฆทานครับประณีตสวยงามมากเลยเห็นไหมก็ปักไว้ให้แล้วท่านก็ไปจัดการได้เลยไปทำบุญก็ได้2วันนี้เพราะสุภะแปลว่าวัดแปลว่าบุญเห็นไหมถ้าท่านทำบุญก็เสริมดวงเสริมปังเข้าไปอีกมหารวยกันเข้าไปใหญ่เลยนะครับงานนี้นะ ต่อไปเลยครับไม่ให้เป็นการเสียเวลานี่เลยต่อเนื่องและช่วงนี้21กุมภาพันธ์ 19:37 น.ถึง23กุมภาพันธ์ 22:49 น.นะครับ อันนี้ดาวจันทร์อยู่ในภพกัมมะแปลว่างานตัวไปอยู่กับงานก็แปลว่าตั้งใจทำงานลงทุนในงาน1สมอง2มือทำให้เต็มที่และดาวจันทร์ได้ตำแหน่งครับมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันฉงเฉงช่างโลดโผนหนักหนาหน้ายำเกงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจต้องโลดโผนต้องฝ่าฟันต้องลุยอยู่บ้านดาวอังคารก็ต้องขยันต้องอึดต้องถึกต้องทนนะครับเอาเลยเต็มที่นะครับรับประกัน2วันนี้มีเกณฑ์จะสำเร็จมากน้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงตอนเกิดอีกทีหนึ่งแต่สำเร็จไหมสำเร็จ เป็นไงฟังแล้วก็มีความหวังเลยใช่ไหมนั้นลุยในงานลงทุนในงานเก็งกำไรเทรดอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย หรือ service คนหน่อยได้แล้ววันนี้ทิปเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะครับเห็นไหมเพราะนั้นวันนี้ต้องลุยในงานเยอะๆเลยนะครับนะแล้วก็ท่านนี้ก็มาฟังผมครับบอกว่าฟังอาจารย์แล้วใจฟูมากอาจารย์พูดแม่นยำตรงประเด็นที่สุดเท่าที่ฟังมาก็ขอบคุณมากหรือใครอยากได้ดูดวงแล้วตรงประเด็นกับคุณ add ไลน์ @get65 แล้วก็ทำตามที่ไลน์บอกจองมาได้เลยเดี๋ยวได้ดูอย่างแน่นอนนะครับ ต่อไปครับนี่ครับเห็นไหมผมมีทั้งดูแบบรายครั้งแล้วก็ราย6เดือนครับท่านเนี้ยดูแบบราย6เดือนครับ แล้วผมก็ทำคลิปให้ส่งไปทีละเดือนทีละเดือนปรากฏว่าสวัสดีค่ะอาจารย์อยากให้อาจารย์รับทราบค่ะถูกลอตเตอรี่ 5,000 US ดอลลาร์นะครับโอ้โหเมื่อ2วันก่อนที่อาจารย์ดูให้แม่นมากค่ะขอให้มีโชคลาภแบบนี้ตลอดไปขอบคุณนะครับที่ช่วยเป็นกำลังใจว่าเดี๋ยวจะมีโชคมาเองเห็นไหมก็มีความแม่นยำด้วยก็เป็นรายเดือนใครอยากได้รายเดือนก็พิมพ์มาบอกด้วยนะครับขอดูแบบรายเดือนทำคลิปส่งให้ได้เลยนะครับ นะ แล้วก็นี่ครับช่วงสุดท้ายท้ายสุดครับ อยู่ในภพลาภะ วันที่23กุมภาพันธ์ 4:50 น.ถึง26กุมภาพันธ์ 01:21 น.ครับเห็นไหมก็สิ้นเดือนแล้วไง26เพราะมีแค่28วันนะครับอีก2วันหลัง26 27 28อยู่ในเรือนวินาศก็ไม่นับลาภะก็แปลว่าตัวเองเป็นบ่อเกิดแห่งโชคลาภลงทุนเก็งกำไรเสี่ยงโชค trader ติดต่อเจรจา service บริการทำงานทำให้เกิดผลประโยชน์ความสำเร็จและดาวจันทร์ได้ตำแหน่งอุดด้วยแปลว่าได้มากได้เยอะสุดในเดือนกุมภาพันธ์นี้เลย พูดกันอย่างนี้เลยนะและที่สำคัญพระจันทร์ยังได้ตำแหน่ง ปทุมเกณฑ์ครับเป็นที่รักของมหาชนมวลมนุษย์และเทวดาช่วงนี้ต้องพบปะเจรจาติดต่อผู้คนเยอะๆอยู่บ้านดาวศุกร์ต้องสวยต้องดูดี first impression ต้องมานะครับต้อง very good เลยเห็นไหม หรือจะได้2เด้งเฮง2ต่อได้โชค2ชั้นก็ได้ยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวก็ได้ได้ผลประโยชน์แบบเบิ้ลๆอะไรอย่างเงี้ยเช่นปิดจ็อบปิดดีลได้ปิดการขายได้ไปเสี่ยงโชคเอาถูกอีกอะไรอย่างเงี้ยหรือมีคนให้ของกินกินฟรีอิ่มตังอิ่มจังตังอยู่ครบโอ้โหได้หมดวันนี้เป็นวันที่ดีมากเลยต้องดอกจันตัวโตๆเลยนะ23กับ26นะครับ เป็นไงยินดีด้วยเลยนะครับแล้วท่านใดที่ฟังแล้วอยากดูดวงกับอาจารย์เกตเทวานี่ครับดูกับอาจารย์เกตเทวารู้สึกดีมากๆอาจารย์ทำนายละเอียดทุกเหตุการณ์ดวงดาว เน้นละเอียดด้วยนะแล้วก็ตั้งแต่เกิดถึงอนาคตบอกทางที่จะร่ำรวยบอกวันฤกษ์ดีวันควรเลี่ยงเห็นไหมวันที่ผมพูดไปเนี่ยเป็นวันที่ดีเหมาะกับการไปทำมาหากินนะครับ วันไหนไม่ได้พูดเนี่ยก็เตรียมแผนสำรองไว้หน่อยหรือยังไม่ต้องนัดลูกค้าก็ได้นะ บอกสีตัวเลข ให้ด้วยมองว่าคุ้มค่าเกินราคาไปมากๆก็ครั้งละ999 บาทต่อดวงครับต่อท่านเห็นไหมเพราะนั้นคุ้มค่านะมีคนการันตีแล้วท่านมาดูกับผมได้เลยได้ทำความบันเทิงใจข้อคิดแนวทางที่ดีหรือใครอยากจะเรียนโหราศาสตร์ไทยงานดีเงินดีมีเวลาก็ทักมาคุยกันได้หรืออยากออกอีเวนต์เนี่ยเหมือนผมไปออกอีซูซุก็ได้อีกนะครับได้หมดเลยนะดีขนาดนี้อย่าช้าจองมาได้เลยผม full time บางคนก็ได้ดูเลยหรือบางคนช้าสุดก็ไม่เกิน24ชั่วโมงหลังจองมาแต่แนะนำว่าจองมาก่อนจะได้รู้ว่าดูกันจริงๆนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ แน่นอนครับใครฟังแล้วชอบแล้วใช่ถูกใจแม่นตรงนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe นะโดยเฉพาะกระดิ่งครับกระดิ่งนี่คือจะ ต้องกดด้วยนะครับเพราะจะส่งคำทำนายไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนจะได้รวยก่อนครับถ้ามีปัญหาอาจารย์เกตเทวาบอกทางแก้จะได้รอดก่อนครับแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆได้เลยแล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับอาจารย์เกตเทวาอ่านทุกข้อความครับแสดงความเห็นมาได้เลยแล้วก็กดแชร์นะครับโดยเฉพาะข้างปุ่มกดแชร์ครับมีปุ่ม Super Thanks ครับขอบคุณมาในระบบก็ได้นะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันก็ยินดีนะครับหรือจะขอบคุณนอกระบบหรือขอบคุณตรงๆกับอาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับก็ โอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีตามนี้เลยนะครับเลขที่บัญชี 9824823158 นะครับก็จะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่โอนมานะครับตรงนี้และแน่นอนครับ ท่านใดนะครับที่สนใจอยากดูดวงชะตาส่วนตัวของเรานะครับ อาจารย์เกตเทวายินดีครับและที่ทายไปนะครับอาจารย์ทายจากวงกลมดาวนอกก็คือดาวจรนั่นเองนะครับถ้าจะให้แม่นยำลึกๆละเอียดละเอียดวางแผนชีวิตได้ครบ360องศานี่ต้องดูดาวตอนเกิดด้วยนะครับก็คือต้องมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับก็จะได้ภาพกรอบสีน้ำเงินนี้นะเป็นรูปดวงเราเองนะครับอาจารย์ก็จะดูดาวเกิด10ดาวจร10อีก12เรือนภพนะครับและช่องขวามือก็เป็นทักษามีเดชสีมูลละอีก8ช่องครับแล้วก็ฤกษ์เกิดครับทริโถมัทโนภูมิปาโลราชาฤกษ์อีก9ฤกษ์ครับรวมแล้วมีความเป็นไปได้นะครับในชีวิตคนคนหนึ่งมากกว่า 86,400 แบบครับหรือจะเรียกว่าหลักแสนแล้วก็ได้ครับแต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับอยู่ที่หลักร้อยครับ999 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจอย่าช้าครับ add ไลน์ @เกตเทวา65หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับแล้วก็ทำการจองมาได้เลยครับอาจารย์เกตเทวาดูดวง full time ครับเพราะฉะนั้น รับประกันได้ดูภายใน 24 ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ไม่ต้องกลัวโดนหลอกโดนโกงนะครับ จองมาได้ดูอย่างแน่นอนจัดให้นะครับวางแผนชีวิตแบบละเอียดละเอียดกันได้เลยนะครับ และตรงนี้ครับมีรีวิวสั้นๆครับให้ทุกท่านได้แม่นใจเข้าไปอีกนะครับ เคสนี้ครับขอบคุณมากเลยนะครับดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาแล้วประทับใจมากอาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตอยู่เป็นปัจจุบันเห็นไหมจะทักมาก่อนเลยนะครับแบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับแถมยังให้คำแนะนำละเอียดละเอียดอีกเยอะเลยถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบๆครับแต่บอกแล้วครับผมไม่รีบผมละเอียดละเอียดครับเจาะลึกกันไปเลยประทับใจสุดๆเลยค่ะเห็นไหมขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะนะนี่คือท่านแรกนะครับ ท่านที่2ครับ เนื่องจากอาจารย์เกตเทวาดู จะมีสีมงคลกับตัวเลขมงคลเลขพารวยครับ ท่านนี้ก็เลยบอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกครับวันนี้แฟนโอนเงินก้อนใหญ่มาให้เลยค่ะเห็นไหมครับถ้าเราได้ใช้ตัวเลขดีๆที่ตรงกับดวงเราชีวิตเราครับรับประกันเลยครับสิ่งดีๆเงินทองจะเจริญรุ่งเรืองไหลมาเทมาได้ง่ายขึ้นนะครับหรือถ้าเกิดอุปสรรคติดขัดอะไรก็จะผ่านได้รวดเร็วมากขึ้นเจอก็ไม่เยอะนะครับแต่เรื่องดีๆจะมาหาเราได้ไวมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจองมาได้เลยนะครับ
แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ3ครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ4ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ @greattewa65 ครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงิน199 บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกตเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ
และตอนนี้ครับจับตาการตลาดสายมูครับเรียกว่ามาแรงมากนะครับ เรียกว่าสายมูอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้นะครับอาจารย์เกตเทวาก็เลยรับดูดวงนอกสถานที่หรือออกอีเวนต์สายมูไปพูดไปบรรยายเรื่องดวงเพื่อเรียกลูกค้าให้กับท่านได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านก็จะมามากขึ้นมามากขึ้นก็ท่านก็มียอดขายมากขึ้นนั่นเองนะครับก็เรียกว่าเราจะสำเร็จร่ำรวยไปด้วยกันนะครับอย่างภาพตัวอย่างก็ออกอีเวนต์ Isuzu Mu X มานะครับก็ได้ไปบรรยายและดูดวงให้กับคนที่จองรถโอ้โหเพราะนั้นจองกันเพียบเลยครับขายรถดีมากนะครับเพราะนั้นถ้าท่านอยากได้แบบนี้อย่าช้าครับ add ไลน์ @greattewa65 พิมพ์ว่า ออกอีเวนต์สายมูมาได้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วครับอย่าลืมครับรับชมวิดีโอถัดไปที่เหมาะสมกับคุณที่คัดสรรมาให้อย่างดีแล้วนะครับไปชมกันต่อได้เลยนะและท่านใดอยากรู้ลัคนานะครับฝากวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์เกตเทวาจะมาตอบให้แล้วก็ไปฟังลัคนาของท่านก็จะได้แม่นยำมากนะครับและอย่าลืมครับกด ติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้และรอดก่อนครับแล้วพบกันครับอาจารย์เกตเทวา